อุ้ยโอ๊ยปวดท้องเอ๊ะอือโอ๊ยเข้าห้องน้ำเลยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย โอ๊ย ไอ ไอ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่วง Reaction Meme Skibidi Toilet จากช่อง ดาฟักบูมนั่นเองนะครับผม ก็คือผมกับแฟนเนี่ยอยากนั่งดูไงเพราะว่าในตอนที่แล้วที่ผมเคยทำนะมีคนดูตั้ง สามหมื่น คนนะคือเยอะที่สุดในช่องนะคือมันไม่เคยเป็นมาก่อนนะเว้ย ไม่น่าเชื่อเลยแค่ไอ้คลิปแบบเนี้ยมันทำให้แบบช่องผมกลายเป็นช่องโถส้วมเหรอวะใช่เออ <laughs> ก็คือมีคนดูเยอะมากเลยนะครับและอยากให้ทำต่อนะ reaction ก็เพราะว่ามันมีตอนใหม่ออกมาด้วยแหละก็อยากทำแล้วทุกคนก็ขอมาเยอะมากเลยนะไปเริ่มกันเลยปิ้วก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับผมคือตอนที่เราดูจบถึงตอนนี้นะแต่ว่าเราจะมาดูตอนนี้ใหม่นะปรากฏตัวใหม่นะเราเลยจะดูตั้งแต่ตอนนี้นะ อืม คือไอ้ตอนที่แล้วก่อนนะในตอนที่สามสิบแปดมันมันสามสิบแปดมันไอเนี่ยแพ้ให้กับไอ้พวก G-Man เนี่ย แล้ว ที วี Man ก็มา ผมเห็นเขาบอกมันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ นี่พลังใหม่ ดึงถอดส้วม ยอดเยี่ยม นี่ ไปตอนต่อไปเลย ตอนที่แล้วเราเคยดูแล้วนะฮะ เฮ้ย อ๋อ นี่นะ ที วี Man อันนี้ Giant ที วี Man นะก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ครับพวก Cameraman จะต้องใส่ไอ้นี่ไงเลนกรองแสง เพื่อไม่ให้ส่งผลเนี้ย เพราะว่าอะไรที่มีดวงตาจะเป็นไงแต่พวก Speakerman เนี่ยไม่สามารถโดนได้เพราะว่ามันไม่มีดวงตานะและถ้าคุณสังเกตดีๆนะทุกคนที่ผมสังเกตมานะตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนะ ถ้าแบบดูดีๆเนี่ยเนี่ยไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ยมันมีแบบมันพัฒนาร่างขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นี่ นี่ตอนที่อะไรวะ สี่เอ็ดป่ะวะเออ นี่คือควันนะ อันนี้ Titan ที วี Man เออ อือหือ รู้สึกว่า ที วี Man แต่ละตัวนะจะส่องแสงไม่เหมือนกันนะครับผมยิ่งใหญ่อ่ะเป็น Titan ที วี Man อ่ะจะส่องแสงสีแดงนะ ลองลงมาเหมือนอ่อนสุดจะเป็นแสงสีฟ้านะครับ โคตรใหญ่ ใหญ่กว่าไอ้ Cameraman Speakerman อีก เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ ยังเท่อีก หน้าแบบเนี้ย <laughs> ตอนที่สี่สิบสอง รู้สึกว่าตอนที่พวก ที วี Man ปรากฏหรือจากไปนะครับ จะมีควันออกมานะ เหมือนวาร์ปได้อะ นี่ สามารถช่วยหยุดยั้งไอ้พวกปรสิตได้ด้วยนะ คือปล่อยให้มันตีกันเอง นี่ครับ เลนแว่น เฮ้ย นี่ ตัวใหม่ของฝั่งไอ้นี่ Skibidi Toilet นะทุกคน สังเกตดีๆนะ พวก Skibidi Toilet คือมันแพ้แสงใช่ไหมอ่ะ ประมาณนั้น แต่พวก Cameraman ก็แพ้แสง ไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ยมาเลยคิดค้นไอ้ร่างใหม่ขึ้นมา เห็นไหมเนี่ย Cameraman นอนตายอยู่นะครับ ก็คือโดนดึงเลนกล้องออกไปไง อันนี้คือ เอ่อ Skibidi Toilet ตัวใหม่ที่แบบ มาขโมยเลนของไอ้พวก Cameraman เนี่ย เพื่อที่จะเอาไปใส่ให้พวกมันเองเป็นแว่นแว่นกรองแสงประมาณนั้น นี่ดูดิ เนี่ย มันเลยต้องปิดปากนะเหมือนรอบเลนไงเพื่อฆ่าทีละตัว เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาโผล่มาสังเกตดิทุกคน มันจะร้อง Skibidi Toilet อะบัมบัมเย็ดเย็ดอาอะไรนั่นนะ <laughs> ประมาณนั้น ก็คือ คอยมาเอาเลนไอ้พวก Cameraman ประมาณนั้นนะ นี่ โคตรเท่เลย นี่ฮะ มันได้เลนกรองแสงมาแล้วไง เห็นไหมมันใส่แว่นแล้ว ตอนล่าสุด ทีนี้ไอ้พวก ที วี Man ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ จะเป็น จะเป็น เอ่อ พวก ที วี Man คนธรรมดากับ Giant ที วี Man นะ ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะแว่นกรองแสงมันยังไอ้นี่มากไง มันกันไอ้พวกนั้นได้ แต่มันไม่สามารถกันไอ้นี่ได้นะครับ มันไม่สามารถกัน Titan ที วี Man ได้ อืม นี่ ตอนนี้โคตรมันอะเออ ช่วงนี้มันมากเลย ดูดิ ไอ้พวก Skibidi Toilet มันก็จะแบบพัฒนาร่างขึ้นนะ นี่ อืมหมัดหนักใช้ได้นี่ <laughs> อืม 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 นี่ แล้วเป็นร่างใหม่ มันรวมร่างกับคอปเตอร์สปีกเกอร์ เออ เพราะว่า ที วี Man น่ะ มันปล่อยทั้งลำแสงแล้วก็คลื่นเสียงไง ประมาณนั้น อันนี้เขาเรียกกันว่า Mega ที วี เอ้ย Mega Titan ที วี Man มั้ง โอ้ชื่อแม่งจะยาวไปไหนเนี่ย นี่ แล้วตอนนี้มันสู้กับ Speaker Man นะ Titan Speaker Man อ๋ออย่างตึงอ่ะ อ่าเห็นคนเขาพิมพ์กันอย่างตึงอะทำหน้าเงี้ย ยี่สักฟู่ นี่ตอนนี้สังเกตนะครับมีตัวละครลับนะซึ่งถ้าผมคิดไม่ผิดนะในตอนล่าสุดที่ผมดูนะแต่แฟนผมยังไม่รู้ไงอันนี้คือคุณดาฟักบูมนะเป็นคนสร้างช่องนะเข้าใจไหม เป็นเหมือนคนสร้างช่องอ่ะอยู่ๆก็แบบโผล่มาในตอนนี้นะทั้งที่คนไม่โผล่มามนุษย์อะมนุษย์ธรรมดาไม่โผล่มาหลายตอนมากๆนะทุกคนคือดันมาโผล่ตอนแบบนี้นะก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเหมือนมาเฝ้าสังเกตการณ์เนี่ย อืม ยังไงเขาก็บอกกันว่า Titan Cam ไอ้ Titan Speakerman ก็สู้ไอ้ Titan ที วี Man ไม่ได้นะ เพราะว่าขนาดมันต่างกันมากไง
อันนั้นโดนแฮก
ใช่ไอ้นั่นโดนแฮ็กอยู่ เพราะตอนล่าสุดที่เราดูมันโดนแฮ็กไงอืมนี่ไง เนี่ย โคตรโหดเลย
หายตัว
นี่ครับเวลาจากไปก็จะมีหมอกควันนะเห็นไหมหายไปแล้ว
หายตัวได้ด้วยเหรอ
เหมือน warp มากกว่า เพราะว่ามัน warp ตามไปจัดการไอเนี่ย Titan Speakerman ทั้งที่ไม่ช่วยนะเอออันนี้คือข้อสังเกตนะทุกคน ไม่ช่วย Titan Speakerman นะผมไม่แน่ใจนะว่าคุณคิดกันยังไงนะผมว่าผมคิดมองอยู่สองอย่างนะคือมันอาจจะช่วยไม่ก็กะจะจัดการทิ้งเลยไงเพราะว่าบางทีมันเอาซ่อมที่หลังอ่ะ <laughs> ผมเรียกซ่อมแล้วกันนะไปแทงอ่ะไอ้ Titan Speakerman นะ ผมคิดว่ามันน่าจะ กะแทงฆ่าไม่ก็กะแทงปรสิตให้หลุดออกมา แล้วมันก็นี่ไง แล้วมันก็ทำหน้าอย่างนี้ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันทำหน้าอย่างเงี้ยทุกคน คือที่ผมคิดนะมันทำหน้าอย่างเนี้ย Titan ที วี Man นะ ผมคิดว่า มันหนึ่งอย่างคือฆ่าไม่ได้แล้วมันก็ทำหน้าอย่างนี้ และสองก็คือ ดันไปแทงโดนไอ้เนี่ย ลำโพงข้างๆหัวของ Speakerman นะทำให้รู้สึกแบบทำหน้าอย่างเงี้ยนะ หน้าขีดอะเออ <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็ไม่แน่ใจนะว่า มันคิดอะไรอยู่ อันนี้ตอนอะไรเนี่ย นี่ตอนที่สี่สิบหก อืม บิน เนี่ยมันตามมา ยึบ อืมดูดิ ไอ้พวกไอ้พวกเอ่อสปีกไอ้ speaker นี่ อืม เออ ตาย ใช่นี่ไงมันดูหน่อย
คืออะไรอ่ะ
อะไร
มันกินเข้าไปเหรอ
มันดูดเข้าไปไงตะเกียบเนี้ย
อ๋อ
คือมันเหมือนยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อมาจัดการไอ้ Titan ที วี Man นะ สังเกตดิเนี่ยมันดูดได้และที่คนเขาสังเกตกันนะมันโดนเจาะตานะครับและหูอ่ะเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงของไอ้ ที วี Man เนี่ยเข้าใจแล้วตัวเองนั่นแหละ และปิดตาเพื่อไม่เห็นแสงสีแดงของ Titan ที วี Man ที่ปล่อยออกมาเออ และผมเห็นเขาบอกกันว่านี่ด้วยความที่มันตาบอดมันก็ไม่รู้มุมว่าจะไปทางไหนนี่สังเกตนะครับ ตอนตอนมันดูดอะไรเสร็จที่อยู่ข้างหน้ามันจะมีกล้องโผล่ออกมาเล็กๆนี่ไง กล้องโผล่ออกมาเล็กๆนะ เพื่อมาดูลาดราวระหว่างทางว่ามันควรจะไปทางไหนต่อเออ นี่พอเสร็จปุ๊บอืมมันก็รู้แล้วฮะ แต่มันก็สู้ไว้เนี่ย Titan ที วี Man ไม่ได้นะ มันก็เพราะว่ามีอาวุธนี้อยู่ฮะเจาะหัวนะ นี่ตอนที่สี่สิบเจ็ดแล้ว นี่ Titan Speaker มันพูดเลยนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรอันนี้จีเหลี่ยมเขาห้ามเรียกจีแมนแล้วเขาเรียกจีเหลี่ยมแทน อืม เอาจริงๆนะผมว่าฆ่าได้เนี่ย อืม ดูดิทุกคน โอ้ย ดู คือโดนลุมนะ Titan ที วี Man เนี่ย แม้น่าจะชนะได้นะทุกคน พังไปทีละส่วนแล้ว ดูแล้วโดนอืม Titan Speaker Man มาเจาะทีวีบนหน้าอีกหน้าจอ อืม โอ้แล้วก็ดูดิเยอะเหลือเกิน นี่ ลองใส่เลย เหี้ยปะ นี่ครับ ไอ้นี้เจ้าของช่องสังเกตดิเห็นหน้ามาดูหน้าดูหน้านะ นี่ โผล่มาคือยังไงก็ใช่เจ้าของช่องคุณดาฟักบูมนะครับ อันนี้ยังไงก็ใช่อยู่แล้ว คือผมพูดจริงๆนะถ้า ที วี Man ไม่โดนลุมอะ Titan ที วี Man ไม่โดนลุมเนี่ย ยังไงมันก็สู้ได้อยู่แล้ว เนี่ย มันจะยึดร่างไอ้ Titan ที วี Man ด้วยนะครับแต่พอดีว่าหนีได้ทันนะ เนี่ยส่งปรสิตมาชึบ จับไม่ได้ไอ้นี่ก็โกรธเลยไง หนีกลับกันหมดแล้วเราก็ตายนะประมาณนั้น นั่นแหละครับ อ่าตอนสุดท้ายแล้วไหวเนี่ยมีไม่กี่ตอนเอง นี่โอ้โห เห็นเขาบอกตัวใหม่นะอันนี้ ไม่รู้ตัวใหม่ยังไงเป็นดาบคู่ไอ้เหี้ยโถส้วมที่ดูดส้วมคู่อันนี้ ดูดส้วม อืม เฮ้ย นี่ <laughs> ยังโหดเลย ยังเก่งเลยเนี่ย สามารถจัดการได้หมดเลย ปกติจะโดนจัดการ โอ้ แล้วก็ตัวใหม่อีก โอ้เออโดนตัดตาย ก็คือตอนนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมากไงก็คือท่านผู้ชมสามารถไปรับชมได้นะครับ ในช่องดาฟักบูมนะ นี่ฮะจะนี่นี่นี่ สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะ พิมพ์ชื่อช่องไป ผู้ติดตามเขาเยอะมากๆนะ เขามีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ช่องเรามีแค่หมื่นกว่าๆเองนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ จะเจอกันตอนไหนก็ แล้วแต่เจ้าของช่องกันนะ อยากลงคลิปตอนไหน อาจจะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้ใครจะไปรู้ เจอกันคลิปหน้าผม เฮ้ย